อุ้ยนี่ไง อุ้ยไม่โดนไม่โดน เจอแล้วเจอแล้วเราเจอกันแล้ว หื
เสียงช้าง
ได้ยินเหรอ
ใช่ยิน แต่น่าจะอยู่ไกล มันจะอยู่แบบไหน
อุ้ย อุ้ยเชี่ยตกใจ
เหี้ย
คิว
แต่ตัวลายๆนะเนี่ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคน อืมโอ้โห โอ้โห
ว่าเห็นอะไรดำๆ
โอ้ที่ล่มอยู่ตรงนี้
โอ้โหน่าสนเลย
นี่ไงไม่โดน หูยดุดุ เฮ้ยทำไมตัวมันแดงๆวะ ไม่กัดไม่โดนนะ นี่ไง อยู่ปะน่ะ นี่ไง อยู่ปะน่ะ เบรกไหลซะด้วย มาเพิ่มแรกเบรกไหลด้วย ไอช่อนแน่เลยคิว
ฮะ
เออ ช่อนใหญ่ โหซัดเจอรี่เต็มปากครับผม เรียบร้อยครับผม ช่อนใหญ่นะ ทำไมเขาได้ชะโดกันทำไม เราได้ช่อน
อย่างน้อยก็รอดแล้ว
เออ เอ๋คนปลาช่อนก็ซัดนะผมเจอรี่ปรีเข้าใส่แน่นอนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เออแป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่งนะ เป็นนายแบบหน่อยนี่ครับมาแล้วแต้มแรก ตามหาชะโดนะครับกลายเป็นชะดอน แต่ก็สวยงามครับผม แต้มแรกของเรา ไปลูก โอ้โหอยู่คิวสวยงาม สวยงามเดี๋ยวเดี๋ยวดับไกด์ก่อน มา
เจอรี่
เจอรี่ครับผม
ขยี้ทุกหมายมา
แน่นอน สายตึง อู้อู้อู้ สองโลกว่า
เสียวจังเลย
เออ โอ้โหแรงดียังวะนะปลาแม่งฟิตจัด
โอ้โห โอ้ย
แรงดีแรงดี
ไม่ยอมอ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่น่ะ
ไม่ได้ถ่ายอีกสายใช้ไม่ได้
โอ้โห งั้นให้มันยอมก่อนเลย
โอ้โหไม่ยอมอ่ะ
อืม
โอ้โห
อืมแรงดีแรงดี
มามามาแป๊บนึง
โหจะแตะสามมันเนี่ย
อย่าเข้าใกล้นะ
สามโล
ยอมแล้
เรียบร้อยคิว
ว รอดแล้วแล้ว
สวยงาม แตะสามอยู่
โอ้โห
หนึ่งสองสาม สวยงาม
ครับ ไป
ไปลูก ตึงดีจังเลยหนูอะ
โอ้โหวิ่งดีจัด
แรงเกินตัวเลยนะ
ใช่ ไม่ยอมเลยอ่ะ
เออ ไปลูก มาแล้วหน้าชะโดของเราวันนี้สุดสุดยอด
โอ้โห สุดยอดรอดจนได้
เออ